มันต้องเก่งนะ สัตว์สัตว์ในบ้าน
ไม่มีเก่งแล้ว
ต้องเก่ง
อืมลองดูปลาดูเค็มมาก ไม่กระซิบสิ
ปลาเค็มมาก
คิดถึงว่ากินปูอะแล้วเพื่อนอะสมัยเด็กๆอะแล้วมันกินอันเนี้ยแล้วนี้มันหนีบปากอะโอ้ยสงสาร
นี่
อืม
อืมกูแล้ว
กัดเนาะกัดโชว์ดิ
นี่
ก็ละตัวเลย
ตัวตัวเนื้อ
ตัวใหญ่แล้ว
อืมเอาเสือดีกว่าบ่ไหวแขวบอดี
มันแบบ
เหลืองเลยเนาะ
อืม
ผู้ว่า
จะหายดีแล้วบ่
ผู้ว่าสมุทรสาครยังพี่แกมีโรคประจำตัวด้วยแหละ
แกอายุเยอะแล้วด้วยไง
ใช่พี่แกว่า
เมียก็ติด
เมียติดทีหลังติดต่อมาจากผัวนั่นแหละแต่เขาเพิ่งตรวจเจอ
แต่ผู้ว่าที่ดีเก่งสุดคือผู้ว่าที่ว่านั่นเนาะ
แต่แก แต่แกลงพื้นที่ แกลงพื้นที่สุดยอดเลยนะพี่
ไม่หลังผู้ว่าเลยใช่ไหม
ต้องเสีย
อืม
ผู้ว่าเลยสุดยอดเลยเลยปั่นจักรยานปลูกผักกินเองโอ้สุดยอด
อุ้ยใครจะมา
สมัยนู้นจำได้แต่ผู้ว่าอะไรนะผู้ว่าพิจิตรหรือเปล่าที่แกแบบกวนๆอ่ะ
อืมฟันฉันไม่ได้ทะลุหากันเลย
อื้อหือ
เดี๋ยวอื้อหือเฮีย
เหนียว
อืมเดี๋ยวเหนียว
เตะเข้าโกเลย
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวตอนเอาตอนน้อยแล้วอืม
น้อยก็ไม่ขาดนะ
ตรงนี้คุยพร้อมเลยอีกแก้วเลยนี่อืมติดปากเต็มคำ
อืม
อืม
เหนียวปวดตรงนี้หมดแล้ว
อืม
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
อืม
ยอมรับแล้วให้ไม่บอก
มาด้วยครับพี่น้อง
ถ้าโควิดไม่ระบาดบ่อนก็คงไม่ได้โดนตรวจหรอกตรวจก็ตรวจแต่ซื้อข้องเปล่า
ชิ้นนี้ไม่สามารถเตะเข้าโกได้จริง
อืมเพื่อน
เคี้ยวอะไรวะเคี้ยวรสชาติยำรสชาติเลย
นะ
ๆยำจนจืดหมดว่าท่านได้เข้าปากเขาอันนี้ยำจนหมดแรง
สมมติว่าเราลงเนี่ย
ๆน้อง
สนิทคืนเนี้ย
เนี่ยปูลง
คลิปนี้ลง YouTube แล้วคนเข้ามาดูเป็นพันไง
มันกินไปแล้วเมื่อคืน
ไม่น่าถึง
ทำไมอุ้ยไม่พูดทำไม
สมมุติไง
สมมติก็
อืม
ทำต่อไป
ทำไปเรื่อยๆอ่ะ
จะหาเมนูอะไรมาให้เขากินเนี่ย
วันนี้เอาแบบระยะไกลก่อนเขายังไม่รู้หรอกว่าเรากินอะไร
หืม
ระยะไกล
ซ้อมซ้อมเอาไว้
มันยังไม่ได้แพง
อันนี้เป็นการลองเทสเครื่องเสียงดูก่อนนะครับ ว่ามันชัดเจนหรือเปล่า
ไอโฟนโหล
อืม
อ่ะเดี๋ยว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 
อืม ซื้อไอโฟนโหลมาใช้
เอ้ยมาหน่อยเขาดิ
เราไม่เป็น
มันน้ำมันเยอะ แต่ว่าแช่ตู้ไว้ก่อน
เมนูพิเศษหมาน้อย
ลาบมาหน่อย
นั่นก็เสียมกันกูจอม ผมบอกว่า
โอ้
อึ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 จอมจอมมันต้องรอให้มันเย็นก่อนหมาน้อยเนี่ย
ใส่น้ำใส่น้ำมันเยอะ
ใส่น้ำเยอะไป
มันก็เลย
อืมปกติแล้วนะ
เป็นช้า หรืออาจจะไม่เป็น
เป็นวุ้นบางๆแต่เอามาตักกินก็ได้ไหมหรือว่าต้องแข็งเลยเหมือนเปียกปูนเลยเหรอ
เป็นวุ้นๆนี่
ผมว่าน่าจะบางๆก็น่าจะกินได้นะ เพราะว่า
แต่นี้มันยังไม่เป็น
บางไม่บางมันก็รสชาติเดิม
อืม
อืม
แต่นี้มันยังไม่เป็น มันยังไม่สามารถเป็นก้อนได้ ให้มันจับตัวเป็นก้อนเฉย
อืม
อุ้ยถือเลย
คือคนสวยเลย
ภาษาเรียกภาษาเรียกว่าอะไรนะหมาน้อย
ๆมาน้อยนั่นแหละภาษาไทยเรียก
หมาน้อย
สุนัขเล็ก
ทำไม
ก็หมาน้อยไง
ถ้าเป็นบ้านแก้มเรียกเรียกกรง
ฮะ
เรียกกรง
เปรี้ยกรอม
อืม
เรียก
อืมมันมันว่าจะบอก
เปรี้ย
อืม
เปรี้ยกรอม
เปียะเหมือนเปียะเปียะมือเปียะเปียะเด็กนี่เหรอ
เปรี้ย
อืม
เรียก
กระโดดลิ้นแบบนี้
เรียกกระโดด
เปรี้ย เปรี้ยกรอม
เรียก
เปรี้ย
ใช่
นั่นแหละ
อ๋อเสียงสั้น
ใช่เรียกกร
เรียก
เปรี้ย
แต่ถ้าเปี้ยเนี่ยคือสมพันธ์พี่ เปี้ย
เปียะคือฝ่ามือเหรอ
อืม
ไม่ใช่
อืม
เปี้ยแปลว่าม้ามันขี่กันแบบนั่น
อ๋อ อ๋อ
แกเปี้ยเนี่ย
อืมเปียะตัวเนี้ย
อันนี้คือไข่มันใช่ไหม
ใช่มันมันไม่ใช่ไข่เป็นมัน
จะทำยังไงจะได้
อืม
เอา
เอาด้าม
แต่
ช้อนเนี่ย
ช้อน
แต่ว่ามันมันตำที่โจยนะ
เอาด้าม อืมพอล้างแล้ว
ยังไม่ได้กินนึ่งเลยอ่ะ อยากลองดูอ่ะ
นุ่งไหม
อืมวันหน้า
จะนุ่งไหม
ตัวนั้นหนึ่งเลย
นึ่ง อยากกินนึ่งปูอ่ะ
หืมเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
มันมันมันมือนี้
ก็ได้พี่เดี๋ยววัน
อะไร
มือหลังมือหลัง
หลังก่อน
วันอื่น วันหน้า
ใช่ไหม
ใจเย็นๆนี่
เขาจะนึ่งให้กิน
เดี๋ยวเย็นเขาจะค่อยค่อยทีละเมนู
อืมได้นำเสนอท่านผู้ชมไอ้เรื่องการ
อยู่บ้านไม่มีใช่ไหมปูอ่ะ
มันมีคนไปขุด
มีอยู่แต่ เขาไม่ค่อยมีคนขุดแล้ว เหนื่อย
อ่า
ไม่มีคนลงทุนใช่ไหม
กว่าจะได้ลงไปประมาณสามเมตรอะ
รู้มือเด็กเดี๋ยวเพราะว่าโลวะ
จนแขนหายอะ
ใช่ไหมตั้งมันได้ถึงโลไหม
โอ้โห
คือแกกินข้าวเช้าเสร็จ แกห่อข้าวไปด้วย
อืม
แกกลับมาเองทีนึง
จะเก่งไหมวะ
ห้าหกโมงเย็นอ่ะ
จะเก่ง
แล้วแกแก่แล้วด้วยนะ ได้กินก็เพราะแกเนี่ย
คนขยัน
แล้วคนในหมู่บ้านเขาก็บ่นใช่ไหม
อืม
ใช่ก็อยู่บ้านก็อยู่ตรงข้ามกัน
แบบว่ามันจะกินผู้เจ้าบ่ปัดปืนบอกครับอยากกับทุกวันนะ
แล้ววันไหนที่แกมีออเดอร์ ที่แกได้มา แกจะค่อยๆเดิน ไม่ให้คนได้ยิน ไม่ได้ก็เดินผ่านข้างบ้านก็เห็นตลอด
อืม
มันปูมันมันช่วงเนี้ย พอมันหน้าฝนมาก็ออกจากรูมันก็ไม่มันมันไม่เป็นอย่างนี้แล้ว
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เรามา test สัญญาณดูเฉยๆนะครับว่า สัญญาณดีหรือไม่ดีฮะ
เดี๋ยวสิบนาทีก่อน สิบนาทีก่อน
มันจะลงไม่ได้พี่เพื่อน YouTube มันไม่ให้เกินสิบ
เอ้าแล้วโฆษณาเข้ามาสิบนาทีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นคนเขา
อืม
advance แล้วเอาแบบ
เอาเหรอ
นั่น
เอาของพี่เขาจะไม่แน่น
สั้น
เอาแค่นี้ไปก่อน
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยว
จะมีระยะใกล้ให้ดูอยู่
มีคลิป เดี๋ยวมีตอนต่อไปให้ติดตาม ว่าจะทำเมนูอะไรเสนอ
อันนี้ไม่ได้เอาลง
ขอตัวก่อนนะครับ วันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย